สวัสดีค่ะ แบมจากเพจสอนชงกาแฟสร้างรายได้บายชนทิชาค่ะ วันนี้นะคะแบมจะมาสอนชงสูตรนมสดพร้อมดื่มนะคะ สูตรนี้นะคะสามารถแช่เย็นดื่มได้เลยนะคะ ไม่ต้องผสมน้ำแข็งค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะ 1. นมข้นจืดคาร์เนชั่นเอ็กต้าค่ะ 2. นมข้นหวานคาร์เนชั่นค่ะ 3. ครีมหอมนมสดของวานีฟู้ดค่ะ และ 4. น้ำร้อนค่ะ วิธีการทำนะคะ แบมจะใส่น้ำร้อนไปที่ 1200 ml นะคะ จากนั้นตามด้วยครีมหอมนมสด 126 กรัม หรือ 18 ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะชงให้ครีมหอมกับน้ำร้อนละลายเข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยนมข้นหวาน 180 ml ค่ะ จากนั้นเราจะชงให้นมข้นหวานละลายดีก่อนนะคะ เมื่อนมข้นหวานละลายดีแล้วนะคะ เติมนมข้นจืดตามลงไปเลยค่ะ นมข้นจืดเราจะใช้อยู่ที่ 240 ml นะคะ เมื่อละลายดีแล้วนะคะ เราจะพักไว้ให้เขาเย็นก่อนนะคะ จากนั้นถ้าเขาเย็นตัวลงแล้ว เราค่อยเทบรรจุขวด ปิดฝา และนำไปแช่น้ำแข็งได้เลยค่ะ เวลาชิมให้ชิมตอนที่เขาเย็นแล้วนะคะ จะได้รสชาติที่แท้จริงของเขาค่ะ ตอนนี้นมสดของเราก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ แบมจะนำเข้ามาบรรจุใส่ขวดเลยค่ะ เมื่อเทครบแล้วนะคะ ปิดฝาแล้วนำไปแช่น้ำแข็งได้เลยค่ะ วิธีการปิดฝานะคะ เราจะกดลงไปแล้วก็หมุนนะคะ มาทางด้านซ้ายมือนะคะ ให้เขามีเสียงนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นมสดพร้อมดื่มค่ะ สูตรนี้สามารถนำไปขายได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้แบมด้วยนะคะสำหรับวันนี้แบมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ